สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง น้องนุ่นนะครับเนตรชนกนะครับที่ ไม่ไปนะครับคณะของนีโน่นะครับสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ครับผม ก็นะครับจากที่ฟังคลิปที่น้องนุ่นไลฟ์นะครับใน TikTok นะครับ ก็เราก็จับใจความได้นะครับว่าสาเหตุที่ น้องนุ่นเนี่ยนะครับทำไมถึง ยังไม่ได้ไป รับเชิญนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ น้องนุ่นนะครับเขาก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าเขาจะเล่นอยู่แค่2คณะ นะครับจะเล่นอยู่แค่2คณะก็คือคณะแรกก็คือ คณะของคุณพ่อนะศรรักเพชรวิเชียร ซึ่งเป็นคณะของครอบครัว นะครับที่โคราชนะครับเพราะว่าน้องนุ่นก็เป็นคนโคราชนะครับ เพราะว่าน้องนุ่นก็มี แผนการพัฒนาฟื้นฟูลิเกโคราช นะครับให้กลับมาโด่งดังนะครับแล้วก็คณะที่2ที่น้องนุ่นไปเล่นก็คือ คณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ ซึ่งคณะนี้ก็เป็นคณะเพื่อนของน้องนุ่นนั่นเอง นะครับผมซึ่งน้องนุ่นก็ได้พูดมาในไลฟ์นะครับแบบนั้นนะ ส่วนที่ทุกคนรอคอยนะครับเมื่อไรจะได้เห็นน้องนุ่นเนตรชนกเนี่ยไป คณะเวทีลิเกนะครับของสองเทพบุตรสุดที่รักของนีโน่นะครับ ก็ น้องนุ่นบอกว่า ไม่สนิทนะครับไม่สนิทกับนีโน่นะครับก็เพิ่งจะรู้จักกันนะครับก็เลย ใช้เหตุผลนี้นะครับ FC นะครับแล้วก็ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะไปร่วมงานได้แต่ ต้องเป็นวันดีๆนะครับอย่างเช่น วันไหว้ครู นะครับ ถ้าคณะลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักมีงานไหว้ครูเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าคิวงานของน้องนุ่นนะครับ ว่าง นะครับถ้าเกิดว่าเชิญน้องนุ่นไปอ่ะน้องนุ่นก็จะไปอยู่นะครับ อันนี้ในกรณีงานไหว้ครูนะก็คือ งานไหว้ครูอ่ะ1ปีจะมีแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น จะเห็นแค่ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะถ้าน้องนุ่นไปนะ แต่ถ้า วันไหว้ครูของนีโน่เนี่ย ไปจัดแล้วมันตรงกับงานที่น้องนุ่นรับก็น้องนุ่นก็ไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับที่น้องนุ่นบอกไว้ว่า ต้องสะดวกใจ นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าคำว่าสะดวกใจของน้องนุ่นคืออะไร นะครับอันนี้คือผมจับใจความมาให้นะครับ FC เราก็จะ ฟังน้องนุ่นพูดแล้วเราก็จะพูดแบบกลางๆ นะครับ ก็คือมันเป็นความคิดเห็นของน้องนุ่นนะที่เขาตัดสินใจว่าเขาไม่ไป นะครับ ถ้าไปมันก็ต้องมี เนี่ยที่ผมบอกอ่ะก็จะมีแค่งานไหว้ครูกับ ด้วยความสะดวกใจของน้องนุ่นถึงจะไปได้ นะครับ แต่ โอกาสที่จะไปผมว่าน้อย นะครับน้อยเพราะว่าน้องนุ่นพูดแบบนี้แล้วเนาะเพราะว่า จะเล่นแค่2คณะนะครับเพราะฉะนั้นคณะอื่นถ้าจะมารับเชิญน้องนุ่นน่าจะไม่ได้ไป นะครับน่าจะไม่ได้ไปนะครับ อันนี้ก็ มันก็มี FC เม้นมาเยอะนะครับ หลายอย่างนะ FC นะ <coughs> คือผมขอพูดเป็นกลางๆก็แล้วกัน นะครับ คือแมงกะบี้นะครับก็ เคารพในการตัดสินใจของน้องนุ่น-เนตรชนกนะว่า ตัวเองจะตัดสินใจเลือกอะไรยังไง เพราะว่าเราเป็นแค่ FC เท่านั้นเราไม่สามารถไปบังคับ หรือว่าไป บอกให้เขาทำอย่างที่เราต้องการได้ นะครับเหมือนตัวเราอะถ้าคนอื่นมาบังคับให้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้เราจะทำไหมเราก็ไม่ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใจเขาใจเรา อ่ะนุ่นไม่ไปก็อาจจะมีเหตุผลที่ไม่ไป นะครับ ก็ ถ้าถามว่าสงสารนีโน่ไหมก็สงสารอยู่ นะครับ ก็คิดว่าไม่ อาจจะไม่สมหวังที่แบบว่าจะได้เห็นน้องนุ่นไป รับเชิญ นะครับก็จะอาจจะไม่เห็นภาพนั้น นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่านีโน่ คณะสองเทพบุตรสุดที่รักเนี่ยนะครับเขาก็พอมีฐาน FC นะ เขาก็มีชื่อเสียงเขาก็มีคนรู้จักแล้วก็มีตารางงานอยู่ ก็ไม่กระทบอะไรหรอกครับ ก็คือ คณะเขาก็ พอดังอยู่แล้วเนาะน้องนุ่นเขาก็ดังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องนุ่นก็ เล่นคณะของคุณพ่อแล้วก็ เล่นคณะเพื่อน นะครับแค่นั้นก็พอแล้ว ก็นะครับเราก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ให้ นะครับน้องนุ่นนะครับเป็นคนตัดสินใจ นะครับว่าจะทำอะไรต่อในอนาคตนะครับ วันที่5นะครับทุกคนนะ5มิถุนายนนี้นะครับที่จังหวัดราชบุรี น้องนุ่นก็จะได้ไปรับเชิญคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเนาะ นะครับเดี๋ยว FC รับชมในคลิป นะครับก็เดี๋ยวเขาก็มีถ่ายทอดสดนะครับทางเพจนะครับผม แล้วก็วันที่16นะครับ16มิถุนา ที่ฉะเชิงเทรา นะครับบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วก็วันที่สำคัญนะครับก็คือวันที่22พฤษภาคม นะครับที่โรงละครนะครับ ก็ที่โคราชนั่นแหละครับทุกคน ก็จะเป็นครั้งแรกที่ศรรักเพชรวิเชียรได้เล่นลิเก นะครับก็คือเป็นงานแรกนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็จะมีงานมาเรื่อยๆครับแต่อาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในตารางของน้องนุ่น นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมา พูดถึงตารางงานของน้องนุ่นนะครับว่าตารางงานของน้องนุ่นน่ะมีงานไปที่ไหนบ้าง นะครับ จะได้รู้ว่าFC จะได้ตามได้ถูกเนาะนะครับ ก็ถ้าผมมีเวลาผมก็ตามข่าวให้นะแต่ว่าวันไหนที่ผมอาจจะไม่ว่างอาจจะไม่ได้ทำข่าว นะครับ ผมก็มีทำธุระที่บ้านบ้างอะไรบ้างนะตอนนี้คือผมกำลัง พัฒนาที่บ้านอยู่นะครับ อยากให้ที่บ้านสะอาดนะครับ ก็ตอนนี้หญ้ารก <laughs> เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเคลียร์ที่บ้านด้วยทำข่าวไปด้วยนะครับ พอมัน โล่งมันสะอาดแล้วนะครับ เราก็สามารถมาถ่ายคอนเทนต์เล่าข่าวทำคลิปอะไรได้รอบๆบ้านเรานี่แหละ นะครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้นะครับผม ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ เรื่องที่น้องนุ่นไม่ไปคณะของนีโน่เนี่ยนะครับ เราก็ ต้องตามนั้น นะครับ ให้น้องนุ่นตัดสินใจก็คือเขาตัดสินใจแล้วนะครับ ก็คือต้องตามนั้น เราก็ตามงานของน้องนุ่นไปนะครับ ส่วน คณะของนีโน่เนี่ยนะครับ ก็แมงกะบี้บอกแล้วว่าวันที่8นะครับ วันที่8มิถุนายนนะครับ ก็เขามาเล่นที่อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตรนะครับแมงกะบี้จะไปถ่ายให้ FC ดูกันนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่แมงกะบี้จะได้ถ่ายนีโน่นะ เดี๋ยวอยากจะขอถ่ายรูปกับนีโน่ด้วยนะ FC นะ ผมเห็นเขา ถ่ายรูปกับนีโน่กันตอนที่ลิเกจบแล้วก็โหนะหล่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าแมงกะบี้จะเป็นยังไงบ้างนะ จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC ดูเนาะนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ นะครับ วันนี้วันที่3ละ 4 5 6 7 8 อีก5วัน อีก5วันก็จะไปพิจิตร นะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านผมหรอก ก็ขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่า นะครับ ประมาณนั้นชั่วโมง2ชั่วโมงอาตีเป็น2ชั่วโมงแหละครับ พักบ้างอะไรบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็น น้องนุ่นเนตรชนกกับนีโน่เนี่ย เล่นลิเกคู่กันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เราก็ติดตามผลงานของทั้งสอง นะครับ ผมก็ คงคิดว่านีโน่ก็คงเข้าใจนุ่น นะครับ ก็คงเข้าใจ นะครับ ส่วน FC คนไหนจะเม้นอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ คนเรามีสิทธิ์ ออกความคิดเห็น นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกว่าความดังมันเป็นสิ่งที่ ไม่แน่นอนแล้วก็ไม่เที่ยงแท้นะทุกคนนะ คือทุกวงการ ใครเป็นคนดังหรือเป็นข่าวดังเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยบางทีมันก็อยู่ได้ไม่นาน นะครับ ก็เราก็ต้องดูว่านะครับ กระแสน้องนุ่นเนี่ยจะดังไปถึงปีหน้าหรือเปล่านะครับ แต่ปีนี้ก็โอเคอยู่นะครับ กระแสน้องนุ่นก็ดำดงเนี่ยดังอยู่นะครับ แต่คราวนี้เราก็ต้องดูเรตติ้งเนาะ นะครับ เราต้องดูเรตติ้งเรื่อยๆว่าถ้าดูไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ จะมีคนดูน้อยไหมนะครับ หรือยังมีคนดูเยอะเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โชคชะตา นะครับ ว่า กระแสน้องนุ่นเนตรชนกเนี่ย จะดังไปถึงปีไหน นะครับ หรือจะดังได้กี่เดือนอะไรก็ว่าไป นะครับ เราก็ ติดตามชมทุกวันเนาะเราก็จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไง นะครับ คลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาทำคลิปก็เช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็ทำธุระ นะครับเดี๋ยว ค่อยๆทำคลิปออกมาให้ FC ได้รับชมกันเนาะ นะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับให้ FC ติดตามทั้ง4ช่อง ของแมงกะบี้นะครับช่องที่1แมงกะบี้ฟิล์ม ช่องที่2ตระกูลแมงฟิล์ม ช่องที่3ผีเสื้อฟิล์ม ช่องที่4แมงกะพรุนชาแนลนะครับ FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้ง4ช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ และ ทางแมงกะบี้ก็ได้ถ่ายคณะลิเกอื่นๆด้วยนะ นอกจากตามน้องนุ่นเนตรชนกแล้วผมก็ได้ถ่ายลิเกคณะอื่นๆด้วยให้ FC ได้รู้จักกันบ้าง นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ